สวัสดีทุกคนวันนี้ จะมาสัมภาษณ์และ Wanna You wanna be me? Yeah, I want you, bro. ยานาสุรันแต I'm from India from I'm from เขมร
จะมาอยู่กับน้องตามนางานะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนแปลกหน้าที่สยามกันค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่พี่ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อมีนครับ ซันครับ อูครับ จีครับ
พี่อายุเท่าไหร่กัน
สิบห้าครับ
เท่ากันหมดเลยไหม
เท่ากันครับ
มาจากอัสสัมชัญเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพี่พี่มีหวานใจกันหรือยัง
ไม่มีครับ
พี่มียัง
มีครับ
มีหวานใจยัง
ไม่มีครับ
ปกติมาปกติมาสยามบ่อยไหม
เอ่อหนึ่งอาทิตย์ก็ห้าวันครับ
หนึ่งอาทิตย์ห้าวันมาสยาม อันนี้อยู่มสามหรือว่ามสี่อะคะ
มสามครับ
อ๋อเท่ากันต่อไหนคะมสี่หรือต่อที่เดิม
ต่อที่เดิมครับ สามคนที่เดิมหมดเลยครับใช่ไหม
อ๋อ ออกไปต่อที่อื่นเนาะ พี่พี่ฝากไอจีกันได้ไหมสะกดเอาก็ได้
โห
ฝากไอจีไหมหรือยาวไป
ไม่ไม่เอาครับ M E N K A W I N ครับ
ฝากไหม
A N S L S O N ครับ อ่าสุภกร .uno ครับ G X I N O underscore ครับ
ขอบคุณมากมากๆเลยค่ะ
แถมกลุ่มหนึ่งน่ารักมาก แต่ว่าก็ลนๆอยู่
พี่พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
เอา
สิบเพลงก็ได้หนูยืนอยู่นี่แหละ
เทคแรกก็พังแล้ว เอาดีๆแหมยิ้มกัน เอาดีๆเร็วโอเค เราได้ไปที่
เอาไปนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพี่พี่ชื่ออะไร
ภูมิครับ ชื่อชื่อมนครับ
พี่พี่มาจาก
โรงเรียนเทพศิรินทร์ใช่ไหม
หวานใจหรือยัง
ยังไม่มีครับ
ไม่มีครับ
แล้วพี่ฝากไอจีกันได้ไหมอ่ะสะกดมาเลย
P I P I underscore P O M ครับ
P T N underscore M สิบเก้า
พี่พี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อทับทิมค่ะ
ชื่อน้ำขิงค่ะ
พี่พิมพ์กับน้ำขิงนะครับอ่าพี่พี่มาจากโรงเรียนอะไรกัน
อัสสัมชัญศึกษา
อัสสัมชัญศึกษานะครับ มีหวานใจกันหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่มีใช่ไหมครับ เอาพี่พี่อายุเท่าไหร่กันบ้าง
ปีนี้สิบแปดแล้วค่ะ
สิบแปดแล้วครับมหกจะไปต่อไหนครับ
ต่อที่เดิมค่ะ
ไม่
ไม่มามามาหามาหาอะไรมาหาอะไร มาหาอะไรครับขอโทษ
อยากเข้ามสวค่ะ ใช่
ครับ
อยากเข้าเล็งมธรรมศาสตร์ค่ะ กับมสวไว้
ธรรมศาสตร์กับมสวนะครับอ่าฝากไอจีได้ไหมครับ
T T S I underscore ค่ะ
N จุด P P S T ค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะคะ
พวกพี่ชื่ออะไรคะ
เต็งเต็ง เลียค่ะ
แล้วมาจากโรงเรียนอะไรคะ
เซนโยเซฟคอนเวนต์
อยู่มอะไรแล้วคะ
มหกแล้วค่ะมหกเหมือนกันค่ะ
แล้วจบมหกจะไปต่อที่ไหนคะ
ไปก็ต่อญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้ บี บี เอ ค่ะ
ขอว้าไปจีได้ไหมคะ
T E N G T N G จุด T W ค่ะ เลีย S R P
ขอบคุณค่ะ อะไรกันบ้างคะ
ชื่อชิโนะครับ
ชื่อคุณครับ
แปดบอยครับ
ชื่อปีเตอร์ครับ
พี่พี่มาจากโรงเรียนอะไรกัน
เซนต์โดมินิกครับ
โอ้อยู่ไกลนี่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่เท่าไหร่อะ
แล้วพี่อยู่มอะไรกันเนี่ย
มห้าครับ
ทั้งทั้งหมดเลยไหม
ครับ
แล้วจบมหกพี่จะไปต่อไหนกันอ่ะ
เอ่อที่ดูไว้ก็จะเป็น วิศวะของธรรมศาสตร์
แล้วพี่อ่ะ
อ่ะถามอะไรนะครับ
ถามว่าจบมหกจะไปต่อไหน
เอ่อจุฬาครับ
น่าจะลาดกระบังครับ
อันนี้ต่อคณะอะไรอ่ะ
คณะวิศวะวิศวะ
อ๋อเนี่ย
วิศวะครับ
อ๋อวิศวะหมดเลย
ไม่ครับไม่
แล้วนี่ต่อไหน
ต่อเกษตรครับ
อ๋อต่อเกษตรคณะอะไร
แบบจิตจิตวิทยา
อ๋อ พี่พี่หนูขอไอจีได้ไหม
ได้ครับ
สะกดให้หนูฟังหน่อย
C H E E N U K K H A W ครับ
ยาวมาก
ไอจีอะไร A S แล้วก็เลขหนึ่งแล้วก็ E A P
เอ่อ H A R N Y U D T H ครับ
T I X P I S O V E R T H E M O O N ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่หนูแย่งซีนบ้างหนูขอสัมภาษณ์ได้ไหม หนูขอสัมภาษณ์ได้ไหมถ่ายคลิป สวัสดีค่ะพี่พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อว่าแทมมี่ค่ะเนเน่ค่ะ
พี่พี่อายุเท่าไหร่กัน
เอ่อสิบแปด
มหก จบมหกนี้จะไปต่อไหน
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลือกอยู่
โอเคแล้วมีแฟนหรือยัง
ออนเอ่อมีมหาลัยแล้ว
ตัดติดที่ไหนคะ
เอ่อปีแสกเอ่อจุฬาค่ะ
เก่งมากเลยแล้วพี่ล่ะคะ
ติดวิทย์วัดจุฬาค่ะ
เก่งกันทุกคนเลยก็พี่พี่ฝากไอจีได้ไหมสะกดให้ฟังหน่อย
ได้เลย อ่ะ เออ โอเคเอ่อ W A H N แล้วก็ P A R A N I ว่านปรณีตัวเล็กแล้วก็ติดกัน เอ่อ T M จุดแทมมี่ค่ะ T T แล้วก็ M แล้วก็จุดแล้วก็ T A M M Y Y N E N E P P R ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีค่ะ พี่พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อชื่อกอฟครับ ชื่ออองลีครับ ชื่อเก่งครับ พีพีครับ
พี่พี่ๆอายุเท่าไหร่กันอะ
สิบห้าครับ
เท่ากันไหม
สิบหกครับ สิบหกครับ สิบหกครับ
อ๋ออยู่มสี่ใช่เปล่า มาจากเทพศิรินทร์โอเค พี่พี่ๆมีหวานใจกันหรือยัง
ยังไม่มีครับ ไม่มีครับ
มีหวานใจยัง
ยังไม่มีครับ
มีหวานใจยัง
ยังไม่มีครับ
เขาโสดทั้งกลุ่มค่ะ ก็ฝากไอจีกันได้ไหมสะกดมาเลย
K K A N underscore K W ครับ O N G L E E O N G J A I ครับ เอ่อ K K D แล้วก็สี่เก้ามั้งครับ H A L O D P P ครับ
โอเคค่ะ
君の虜になって
พี่พี่ๆมาเลย อ่าสวัสดีค่ะ เออพี่พี่ๆมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
เทพศิรินทร์ครับ
อ๋อ พี่พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
อยู่ครับ ดีครับ
ชื่อวินครับ
ชื่อเฟียสครับ
ชื่อตินครับ
อ๋อ เอออ๋ออ๋ออ๋อก็ได้
ชื่อมิกครับ
อ๋อ เออ พี่พี่อายุเท่าไหร่กันบ้างคะ อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกครับ
สิบหกทุกคนเลย
โอเคสิบหกทุกคนเลย เอ่มพี่พี่มีหวานใจกันหรือยัง มีหวานใจกันไหม ไม่มีเลยเหรอ
โสดทั้งแก๊งครับโสดทั้งแก๊งครับโสด
ซ้ายสุดไม่รู้ว่าโสดหรือเปล่า
สายสุดสายสุดคนไหนอะ
นี่นี่ใช่พี่ชม
เอองั้นฝากไอจีให้หน่อยได้ไหมอะ
อ่าวินเทอร์ underscore วินครับ
เฟียสเฟียส F I จุด A D D underscore ครับ
K N E T I N N ครับ
M I C K B P ครับ
R O M C S A T A U ครับ
D D A D U A Y ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อครีมค่ะ
ชื่อเนยค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดเหมือนกันค่ะ แล้วอยู่โรงเรียนอะไรคะ
ศรีอยุธยาค่ะ
มีจบม หก มีคณะไหนหรือมไหนที่อยากเข้าไหมคะ
จะเข้าเศรษฐศาสตร์
เอ่อทันตะค่ะ ของของมอะไรคะ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
น่าจะมหิดลค่ะโอเคค่ะ แล้วมีหวานใจหรือยัง
ไม่มีค่ะ
ไอจีไว้ได้ไหมคะ
S U K R I T A dot Q ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณ